ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองเล่นลิงสายครินะครับ ว่าจะคริโหดแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับเซตไอเทมที่เอามาทดลองวันนี้ก็คือ เป็นดาบครินะครับ แล้วก็ของบวก critical นะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมนี้บวกพลังโจมตีแล้วก็เกราะอีกสามร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ดาบมูรามาสะ แล้วก็ Broken Spear นะครับ แล้วก็ดาบแดงนะ วันนี้ก็จะมาดูกันว่ามันจะคริเท่าไหร่นะครับ มา เมื่อกี้ดอกแรก สี่พันหนึ่ง สองพันเก้า ครับ critical นี่สูงสุดก็คือประมาณ สี่พันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งนะครับ ก็จัดว่าเป็นเซตที่แบบฟาร์มไวนะครับ แล้วก็เอาไว้ไล่หวดคนได้นะครับ สี่พันหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าโหดมากครับ เซตนี้ก็จัดว่าแรงนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ เซตนี้ ก็สำหรับการทดสอบครั้งนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วครั้งหน้าเรามาทดสอบกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ